คุณว่ามันจะเป็นยังไงครับ ถ้าตั้งแต่เด็กจนโต หนังสือเรียนที่เราอ่านทุกๆวัน บอกกับเราว่า ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน คือศัตรูในประวัติศาสตร์ คือคนขโมยมรดกของชาติเรา นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนจากพิมพ์เขียวที่หล่อหลอมมุมมองของคนกัมพูชา ที่มีต่อไทยมาหลายต่อหลายรุ่น แล้ววันนี้เราจะไปเปิดพิมพ์เขียวเล่มนั้นดูพร้อม ๆ กันครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันในแต่ละข้อนะครับ ผมอยากจะชวนคุยกันแบบนี้ก่อนว่า เป้าหมายของเรื่องเล่าในวันนี้ไม่ใช่การไปชี้หน้าว่า ใครผิดใครถูก หรือไปโกรธแค้นเพื่อนบ้านเราเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการทำความเข้าใจระบบหรือกลไกที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังต่างหาก การที่เราได้รู้ทันโครงสร้างเหล่านี้ จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันทางความคิดมากขึ้น และพอเราไปเจอเรื่องราวดราม่าต่างๆ ในโลกออนไลน์ เราจะไม่ได้มองแบบผิวเผินอีกต่อไป แต่เราจะมองเห็นทะลุไปถึงรากของปัญหาเลยทีเดียว ซึ่งนั่นแหละครับ คือความฉลาดที่แท้จริง เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเปิดตำราเรียนของกัมพูชาไปพร้อม ๆ กันเลย กับ 5 ข้อสรุปที่จะทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์นี้ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา มาเริ่มกันที่ข้อแรก ซึ่งเป็นเหมือนเสาหลักของเรื่องทั้งหมดเลยครับผม ข้อที่ 1 ภารกิจที่ประกาศไว้ชัดเจน นี่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เพื่อประวัติศาสตร์ แต่เพื่อสร้างชาติครับ สิ่งแรกที่เราต้องปรับความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือตำราเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชา ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อความเป็นกลางทางวิชาการแบบ 100%นะครับ มันไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์แบบที่เราอ่านเพื่อสอบกันเพียวๆเท่านั้น แต่มันมีภารกิจที่ซ่อนอยู่ และภารกิจนี้ก็ไม่ได้ถูกซ่อนไว้อย่างลับๆล่อๆด้วยนะครับ เพราะในคำนำของหนังสือเรียนหลาย ๆ เล่มของเขา เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่า เป้าหมายของการสอนประวัติศาสตร์ ก็เพื่อปลูกฝังความรักชาติให้กับเยาวชน ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้ว่าชาติของเขาเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน เคยผ่านความทุกข์ระทมอะไรมาบ้าง และใครคือคนที่ทำให้ชาติของเขาต้องเจ็บปวด พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ประวัติศาสตร์ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ร่วมกันของคนในชาติครับผม ซึ่งการจะสร้างเรื่องเล่าให้มันทรงพลังและกินใจได้เนี่ย มันจำเป็นต้องมีองค์ประกอบที่คลาสสิกที่สุดในโลกของการเล่าเรื่อง นั่นก็คือต้องมีพระเอก และแน่นอนครับ ต้องมีผู้ร้ายที่ชัดเจน เรื่องเล่าที่บอกว่าเราทุกคนเก่งและดี มันอาจจะสร้างความภูมิใจได้ระดับหนึ่ง แต่เรื่องเล่าที่บอกว่าเราเคยยิ่งใหญ่ แต่กลับต้องตกต่ำลงเพราะศัตรูจากภายนอก มันสร้างทั้งความภูมิใจ ความเจ็บปวด และความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันในการต่อสู้กับศัตรูร่วมกันได้มากกว่าเยอะเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด คือการวางกรอบว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่การบันทึกข้อเท็จจริง แต่คือเรื่องเล่าที่มีเป้าหมายทางการเมืองและสังคมซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วใครกันล่ะ ที่มักจะได้รับบทบาทเป็นผู้ร้ายในเรื่องเล่านี้คำตอบก็อยู่ในข้อต่อไปของเราเนี่ยแหละครับ ข้อที่ 2 เรื่องเล่าแกนกลาง สยามคือผู้ทำลายยุคทองของนครธม บทบาทแรกที่สยามหรือประเทศไทยของเรามักจะได้รับในหน้าประวัติศาสตร์ของกัมพูชาก็คือ บทบาทของผู้ทำลายล้างครับผม ในตำราเรียนของเขาจะสอนอย่างชัดเจนและเน้นย้ำเลยว่า หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้อาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่เรารู้จักกันในนามเมืองพระนครหรือนครธมต้องล่มสลายลง จนต้องมีการย้ายเมืองหนีไปที่อื่น ก็คือการรุกรานของกองทัพจากกรุงศรีอยุธยาในช่วงศตวรรษที่ 15 นั่นเองครับ แม้ว่าในแวดวงนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ทั่วโลกนะครับ เขาจะมองว่าการล่มสลายของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันมีปัจจัยที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ระบบชลประทานล่มสลาย การเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางการค้าทางมาเลที่ทำให้เมืองท่าทางตอนใต้มีความสำคัญมากกว่า แต่ในเรื่องเล่าที่ถูกเลือกมาใส่ไว้ในแบบเรียนของกัมพูชา ปัจจัยที่ถูกให้ความสำคัญและถูกขีดเส้นใต้เอาไว้ตัวโตๆก็คือการบุกรุกของสยามนั่นเองครับ นี่คือการวางหมุดหมายในใจของเด็กๆเลยว่า ความรุ่งเรืองถึงขีดสุดของบรรพบุรุษพวกเขาต้องสิ้นสุดลงเพราะการกระทำของผู้บุกรุกที่ชื่อว่าสยาม มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าแห่งความเจ็บปวด ที่ทำให้ภาพของประเทศไทยในหน้าประวัติศาสตร์ กลายเป็นภาพของผู้ที่เข้ามาทำลายยุคทองของพวกเขานั่นเองครับผม และเมื่อภาพของผู้ทำลายล้างมันชัดเจนแล้ว บทบาทต่อไปที่ถูกส่งต่อให้ก็ยิ่งทำให้ความรู้สึกมันเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ ซึ่งนั่นก็อยู่ในข้อที่ 3 ของเรา ข้อที่ 3 ผู้ขโมยมรดก วาทกรรมสยามปล้นชิงวัฒนธรรม และตำนานพระโคพระแก้ว ครับผม จากภาพของผู้ทำลายล้างในข้อที่แล้วนะครับ บทบาทของสยามในตำราเรียนของกัมพูชา ก็ได้พัฒนาไปสู่ภาพของจอมโจร ผู้ปล้นชิงมรดกทางปัญญาและวัฒนธรรมของชาติไปจนหมดสิ้น ซึ่งเรื่องเล่าที่ทรงพลังและถูกใช้เพื่อตอกย้ำภาพนี้มากที่สุด นั่นก็คือเรื่องราวที่คนไทยเราอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง นั่นคือตำนานพระโคพระแก้วนั่นเอง ตำนานนี้ถูกเล่าและสอนกันอย่างจริงจังนะครับ โดยเล่าว่าหลังจากที่สยามตีกรุงละแวกได้ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่กวาดต้อนผู้คนหรือทรัพย์สินเงินทองกลับไปเท่านั้น แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นก็คือ สยามได้ขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และล้ำค่าที่สุดของชาวเขมรไปสองสิ่งครับ สิ่งแรกคือรูปปั้นพระโค ซึ่งไม่ใช่รูปปั้นวัวธรรมดานะครับ แต่เชื่อกันว่าในท้องของพระโคนั้นบรรจุคัมภีร์และตำราความรู้สรรพวิชาทุกแขนงของชาวเขมรเอาไว้ทั้งหมด และสิ่งที่สองก็คือพระแก้ว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง ตำนานนี้ทำหน้าที่เป็นคำอธิบายที่เข้าใจง่ายที่สุดเลยครับว่าทำไมหลังจากนั้นเป็นต้นมา อาณาจักรกัมพูชาที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด กลับค่อยๆทรุดโทรมลง ก็เพราะว่าสติปัญญาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกขโมยไปจนหมดแล้วยังไงล่ะครับ และในทางกลับกันทำไมสยามหรือประเทศไทยของเรา ถึงได้เจริญรุ่งเรืองและแข็งแกร่งขึ้นมาแทนที่ ก็เพราะได้องค์ความรู้และของวิเศษจากกัมพูชาไปนั่นเอง
คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ เรื่องเล่านี้มันทรงพลังมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าเราถูกรุกราน แต่มันคือการบอกว่าแก่นแท้ของความเป็นเราถูกช่วงชิงไป และความเจริญรุ่งเรืองของอีกฝ่าย ก็ตั้งอยู่บนความสูญเสียของเรานี่แหละ ดังนั้น วาทกรรมที่ว่าวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการร่ายรำตัวอักษร หรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆ ล้วนมาจากการขโมยหรือลอกเลียนมาจากเขมร มันจึงไม่ใช่แค่ความเห็นลอยๆ ในอินเทอร์เน็ตครับ แต่มันมีรากฐานมาจากเรื่องเล่าระดับตำนานชาติที่ถูกสอนกันมาแบบนี้ และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมประเด็นเรื่องมรดกทางวัฒนธรรม มันถึงเป็นเรื่องที่เปราะบาง และอ่อนไหวอย่างรุนแรงสำหรับพวกเขานั่นเองครับผม เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพของการกระทำแล้ว ทั้งการทำลายล้างและการปล้นชิง ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันในข้อต่อไปดูนะครับว่า แล้วภาพจำของตัวตนคนไทยในสายตาของพวกเขาถูกสร้างให้เป็นแบบไหนกันแน่ ข้อที่ 4 การสร้างภาพจำเชิงลบ คนไทยในตำราคือคนแบบไหน นอกจากการบอกเล่าถึงการกระทำในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ตำราเรียนของกัมพูชายังทำหน้าที่สร้างภาพแทน หรือ character ของคนไทยในเชิงลบอย่างเป็นระบบด้วย ไม่ใช่แค่บอกว่าเขาทำอะไร แต่บอกว่าเขาเป็นคนอย่างไง ซึ่งในแวดวงวิชาการที่มีการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ เขาได้สรุปภาพแทนของประเทศไทยที่ปรากฏในแบบเรียนของกัมพูชาออกมาเป็นชุดเลยครับ ซึ่งประกอบด้วยภาพหลักๆ ดังนี้ครับ 1. คือเป็นคนป่าที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของจีน ซึ่งเป็นการลดทอนความมีอารยธรรมของสยามลงไป 2. คือเป็นโจรปล้นแผ่นดินและวัฒนธรรม อันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องพระโคพระแก้วที่เราเพิ่งคุยกันไป 3. คือเป็นศัตรูของชาติที่คอยจ้องจะรุกรานอยู่เสมอ และ 4. ซึ่งเป็นภาพที่เจ็บแสบและถูกนำมาใช้บ่อยมากๆเลยครับ คือเป็นคนเนรคุณครับผมคำว่าเนรคุณนี่มันรุนแรงนะครับ ในตำราเรียนมักจะมีการยกตัวอย่างเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ตอกย้ำความเนรคุณของไทย เช่น การเล่าว่ากัมพูชาเคยส่งกองทัพไปช่วยสยามรบกับพม่า แต่สุดท้ายพอสยามแข็งแกร่งขึ้น ก็กลับมาหักหลังและรุกรานกัมพูชาเสียเอง เรื่องเล่าทำนองนี้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างบทเรียนว่าคนไทยเป็นมิตรที่ไว้ใจไม่ได้ นี่คือภาพจำที่ถูกผลิตซ้ำและตอกย้ำลงไปในความคิดของเยาวชนที่เรียนประวัติศาสตร์ผ่านเลนส์นี้ครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเหตุการณ์นะครับ แต่มันคือการสร้างอคติที่เป็นระบบ มันคือการประกอบสร้างตัวตนของคนไทย ให้มีคุณลักษณะในเชิงลบติดตัวไปเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้จบอยู่แค่ในหน้ากระดาษของหนังสือเรียนเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นดี ที่ถูกนำไปใช้ต่อยอดในสนามที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ ซึ่งก็คือสนามการเมือง และนั่นก็นำเรามาสู่ข้อสรุปข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับ ข้อที่ 5 จากห้องเรียนสู่การเมือง ประวัติศาสตร์ที่กลายเป็นไพ่ในมือชนชั้นนำครับผม และนี่คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดมันสมบูรณ์ครับ เรื่องราวความรู้สึกบาดหมางทั้งประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันไม่ได้ถูกปล่อยให้ฝุ่นจับอยู่ในห้องเรียนหรือในพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่มันได้กลายเป็นเครื่องมือการเมืองที่ทรงพลัง และถูกนำมาใช้จริง ๆ โดยชนชั้นนำของกัมพูชามาแล้วทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียว สิ่งนี้ในแวดวงรัฐศาสตร์เขาเรียกว่าการเล่นไทยการ์ดครับ มันคือยุทธศาสตร์ในการหยิบยกประเด็นความขัดแย้งกับประเทศไทยขึ้นมาใช้ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศของตัวเอง ซึ่งมันได้ผลเสมอมาครับ เริ่มตั้งแต่ยุคของสมเด็จพระนโรดมสีหนุนะครับที่พระองค์ทรงเป็นผู้บุกเบิกยุทธศาสตร์นี้อย่างเชี่ยวชาญเลยทีเดียว พระองค์ใช้ข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหาร มาปลุกกระแสชาตินิยมอย่างรุนแรง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบการปกครองของพระองค์เอง และเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาสังคมและเศรษฐกิจภายในประเทศในยุคนั้น พอมีศัตรูร่วมกันที่ชื่อว่าไทยปุ๊บ ความขัดแย้งภายในมันก็ถูกลืมไปชั่วขณะเลยครับ พอมาถึงยุคของสมเด็จฮุนเซน ยุทธศาสตร์นี้ก็ถูกพัฒนาให้เฉียบคมขึ้นไปอีกครับ ท่านได้เชื่อมโยงความรู้สึกต่อต้านไทย เข้ากับบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดของชาติ นั่นคือยุคการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดง ท่านมักจะใช้เรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเวียดนาม มักขู่ประชาชนว่า ถ้าพรรคของท่านไม่ได้อยู่ในอำนาจ ความวุ่นวายและสงครามกลางเมืองแบบในอดีต อาจจะหวนกลับมาอีกครั้งจะได้ พูดง่ายๆก็คือ การใช้ความกลัวต่ออดีต มาสร้างความชอบธรรมให้กับการกุมอำนาจในปัจจุบันนั่นเองครับผม ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกสอนในโรงเรียน มันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ถูกเก็บสะสมเอาไว้ในใจของผู้คน และนักการเมืองก็รู้ดีว่าเชื้อเพลิงกองนี้ มันพร้อมจะถูกจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นมาได้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาต้องการจะรวมเสียงสนับสนุน หรือต้องการจะสร้างศัตรูขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาอื่น ๆ และนี่แหละครับคือภาพทั้งหมด คือระบบที่ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียน จากตำราเรียนในห้องเรียน สู่ตำราพิชัยสงครามในสนามการเมืองเอาละครับ และนั่นก็คือ 5 ข้อสรุปจากการเดินทางไปเปิดตำราเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชาพร้อม ๆ กันในวันนี้นะครับ เราลองมาทบทวนภาพรวมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม เราจะเห็นได้เลยว่า ภาพของไทยในฐานะศัตรูในหน้าประวัติศาสตร์ของเขานั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบลอยๆ หรือจากความเกลียดชังส่วนตัวนะครับ แต่มันเป็นผลิตภัณฑ์ของระบบที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน 1. คือเพื่อสร้างชาติ ผ่านการมีศัตรูร่วมกันทำให้คนในชาติรู้สึกเป็นปึกแผ่น 2. คือเพื่ออธิบายความทรุดโทรมของอาณาจักรตน โดยโทษว่าเกิดจากการรุกรานของสยาม 3. คือเพื่อสร้างปมด้อยและปมเด่น ผ่านวาทกรรมที่ว่าเราคือผู้ถูกขโมย ส่วนเขาคือผู้ที่ขโมยเอาวัฒนธรรมของเราไป 4. คือเพื่อสร้างภาพจำเชิงลบให้กับคนไทย โดยการให้คุณลักษณะที่ไม่ดีต่างๆ นานา และสุดท้ายข้อที่ 5 คือเพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสำหรับชนชั้นนำในการสร้างความชอบธรรมและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ การที่เราได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ว่ามันไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราไปโกรธแค้นเขา หรือไปตัดสินว่าเรื่องเล่าของใครจริงกว่ากัน แต่การที่เรารู้ทันโครงสร้างที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังแบบนี้ต่างหากครับ ที่จะทำให้เรามีปัญญาและมีภูมิคุ้มกันทางความคิดที่แข็งแรงขึ้น ครั้งต่อไปที่คุณผู้ฟังเลื่อนไปเจอโพสต์ดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับไทยกับกัมพูชา ลองหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วถอยตัวเองออกมาจากคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ด่าทอกันไปมาสักหนึ่งก้าวแล้วลองมองภาพนั้นอีกครั้งด้วยเลนส์ที่เราเพิ่งคุยกันไปในวันนี้ แล้วคุณจะไม่ได้เห็นแค่คนสองคนทะเลาะกันครับ แต่คุณจะเห็นพิมพ์เขียวที่เราเพิ่งถอดรหัสกันไปนั้น มันกำลังทำงานของมันอยู่เบื้องหลังภาพนั้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียว และเมื่อเราเห็นถึงระดับโครงสร้างได้แล้ว เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์ความเกลียดชังได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เราจะเข้าใจที่มาที่ไปของมุมมองที่แตกต่าง และนั่นแหละครับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ สำหรับวันนี้สรุปสั้นก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟัง จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าได้อะไรดีๆ กลับไปคิดต่อยอดนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบครับ สวัสดีครับ